สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย หลายพื้นที่นะก็มีไฟไหม้นะ บางพื้นที่ฝนตกนะน้ำท่วมลูกเห็บตกเบลเลอร์เบลล่าเลยนะครับ แล้วก็หลายพื้นที่ก็ประสบกับภัยแล้งนะขาดน้ำน้ำแห้งนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะหลายคนที่ประสบภัยก็ขอให้ปลอดภัยนะครับเราก็ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีนะจะพามาแนะนำแล้วก็ให้รู้จักกับผลไม้ในประเทศไทยเป็นผลไม้ฤดูร้อนนะบางอย่างเนี่ยอาจจะใกล้สูญพันธุ์แล้วก็หายากมากๆเลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางพื้นที่ด้วยหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่ายังไม่เคยรู้จักแล้วก็ยังไม่เคยกินยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะเพื่อนๆคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยมีผลไม้กี่ชนิดโดยส่วนตัวนะผมว่าน่าจะมีหลายร้อยชนิดหรือว่าอาจจะเป็นพันชนิดเลยก็ได้นะเพื่อนๆใครที่ติดตามผมอยู่ก็รู้ว่าจะชอบกินผลไม้ทั้งผลไม้ไทยโบราณผลไม้หายากผลไม้แปลกผลไม้ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือกินแบบคือชอบเอาง่ายๆบางอย่างก็คือเราไปตลาดเราไปเดินเนี่ยเราเห็นผลไม้ในตลาดคือมันเจอบ่อยไงจนรู้สึกแบบชินกับรสชาติเห็นบ่อยๆก็รู้สึกชิวๆไปแล้วไงผมก็เลยชอบกินพวกผลไม้ต่างประเทศแล้วก็ผลไม้ต่างถิ่นต่างพื้นที่เป็นผลไม้ป่าที่มันค่อนข้างหายากแล้วมาเดี๋ยวพาไปรู้จักกับผลไม้10ชนิดนะครับเป็นผลไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์หายากในบางพื้นที่หรือผลไม้อันดับที่1นะครับก็คือลูกเดือยไก่นั่นเองลูกเดือยไก่เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นผลไม้ทางภาคอีสานนะครับก็คือเวลาผมไปเห็นคลิปในแต่ละแอปนะก็จะมาจากทางอีสานส่วนใหญ่ไม่รู้ทางภาคใต้มีด้วยหรือเปล่านะเพื่อนๆลูกเดือยไก่เนี่ยจะบอกว่าผมมองดูทรงแล้วมันจะคล้ายๆกับละมุดสีดาลูกเดือยไก่เนี่ยก็คือมันจะมีสีเขียวเป็นรูปรียาวนะครับมันเหมือนเดือยไก่เขาก็เลยเรียกว่าลูกเดือยไก่นั่นเองนะรสชาติก็จะมีหวานนะครับแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าเหมือนน้ำอ้อยนะนี่ก็คือลูกเดือยไก่ผมดูจากลำต้นในคลิปที่เพื่อนๆเอามาโพสต์กันนะใบมันก็จะเหมือนกับละมุดสีดานะเพื่อนๆนี่อันนี้คือต้นละมุดสีดาผมนะจะคล้ายๆกันเลย แล้วก็เม็ดมันเนี่ยก็จะเหมือนละมุดสีดาด้วยนะเพื่อนๆสำหรับต้นเดือยไก่นะเวลาสุกลูกเขาจะเป็นสีเขียว ลูกเขาจะเป็นสีเขียว ก็หลายๆท่านบอกว่าเหมือนน้ำอ้อยอ่ะก็ถ้าใครเคยกินนะครับลองบอกมาหน่อยสิว่ามันอร่อยไหมโดยส่วนตัวเราเนี่ยผมติดต่อสั่งไป3เจ้านะเพื่อนๆก็จะบอกว่ามีแต่ลูกทรงลีลีเล็กๆเรียวๆนะลูกผลโตๆก็คือไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาหยุดกันแล้วก็มันไม่มีคนเข้าไปหานั่นเองก็เสียดายไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะได้กินหรือว่าได้ลองชิมหรือเปล่าสำหรับ ลูกเดยไก่นะโดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่เคยกินเนาะถ้าใครเคยชิมนะฮะรสชาติเป็นยังไงมาบอกกันแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรนะครับมีมากมีน้อยมีเยอะแค่ไหนก็ลองมาแชร์กันนะครับเพื่อนๆ พูดไปพูดมามะม่วงหล่นเฉย <laughs> นั่งผ่านไปผ่านมานะครับก็ มะม่วงหล่น หอมมะม่วงสามฤดูของโปรด ชนิดที่2นะครับนั่นก็คือลูกหว้านะเพื่อนๆลูกหว้าเนี่ยจะบอกว่า เป็นต้นไม้ที่มีขนาดกลางนะครับแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะลูกก็จะมีสีม่วงอมดำสีเข้มๆนะครับมีรสชาติหวานนะฮะก็ถ้ายังไม่สุกมากก็ จะติดฝาดนิดนึงนะครับเนื้อก็จะใสๆ ถามว่าเป็นผลไม้ป่าไหมเป็นผลไม้ป่าของไทยที่ณตอนนี้ผมก็เชื่อว่าใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วเหมือนกันมีน้อยมากนะครับสำหรับตระกูลหว้าไทยลูกเขาเนี่ยจะบอกว่าดกมากๆเลยนะครับสำหรับต้นหว้าหน้าตาก็น่ารักน่าชังนะเอาไปคลุกกับเกลือกับน้ำตาลพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยถ้ายังไม่สุกจนเละนะก็ถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยกินสมัยตอนเด็กๆก็คือโอเคเลยชอบนะเป็นความทรงจำคลิปนี้เนี่ยเป็นความทรงจำสมัยเด็กๆกันเลยทีเดียวในส่วนของลูกหว้าไทยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆมันยังมีลูกหว้าที่เขานำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็นมาเลเซียหรือว่าเป็นอินโดนีเซียนะครับก็จะมีหว้าชมพูหว้าขาวก็คือลูกเขาจะค่อนข้างใหญ่มากนะเนื้อเยอะแล้วก็หวานนำไม่ติดฝาดนะครับแล้วก็ลูกใหญ่ประมาณเหรียญ10กันเลยทีเดียวนะก็ลองหาซื้อนะครับตามกลุ่มนะครับผลไม้แปลกผลไม้หายากประมาณนี้เนาะ ในส่วนของกลุ่มที่เป็น FB ที่เคยแนะนำไป หลายๆคลิปนะอันนี้คือเป็นลูกหว้า โอ้ยร้อนมาก มีขนาด6 โมงเย็นกว่าแล้วนะเพื่อนๆจะ1 ทุ่มแล้วนะมาดูผลไม้ชนิดที่3กันนะครับเพื่อนๆก็คือบักแงวหรือว่าคอแลนนะเพื่อนๆลักษณะของลูกเขาเนี่ยจะคล้ายๆลิ้นจี่การปอกเปลือกอะไรอย่างเงี้ยจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลูกเขาจะเล็กกว่าลักษณะของลูกก็เป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนกันเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นผลไม้ป่าซึ่งมีขนาดกลางไปถึงใหญ่นะเพื่อนๆไม่แน่ใจนะตอนนี้ที่เยอะที่สุดเนี่ยอยู่จังหวัดไหนแล้วแถวบ้านใครเนี่ยยังมีก็คอมเมนต์ลงมาหน่อยว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรแล้วก็มันยังมีให้กินอยู่นะสำหรับบักคอแลนหรือว่าบักแงว <laughs> แล้วแต่ว่าใครจะเรียกเนาะรสชาตินะเปรี้ยวนะผมเคยกินก็คือเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็หวานหน่อยๆบางลูกก็ ครึ่งๆแต่เมนหลักๆคือเปรี้ยวมันจะนำหน้ามานั่นเองสำหรับรสชาตินะฮะมาดูชนิดที่4กันเลยนะครับเพื่อนๆก็คือหมากยางนะหมากยางหรือว่าลูกคุยนะไม่รู้ว่าที่อื่นเนี่ยเขาเรียกอะไรกันบ้างนะลูกเนี่ยก็คือสีเหลืองมีลวดลายคล้ายๆผลไม้ด่างเลยนะคือผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักดีนะครับรสชาติของลูกยางนะครับก็จะเป็นเปรี้ยวตัดหวานนะเพื่อนๆเนื้อก็สวยลูกก็สวยนะผลดิบสีเขียวผลสุกสีเหลืองแล้วก็บางลูกก็จะมีลายค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวรสชาติก็ดีเหมือนกันนะครับรู้สึกว่า หมากยางเนี่ยหรือว่าหมากยางเนี่ยตอนนี้คือกำลังออกผลมาให้ได้เก็บได้กินกันนะครับเป็นผลไม้ป่าก็ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรมีเยอะเหมือนกันใครรู้ว่าหมากยางเนี่ยที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยจังหวัดอะไรก็ลองพิมพ์มาหน่อยแล้วก็ตอนนี้ มันยังมีให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือแบ่งปันให้เพื่อนๆได้สั่งซื้อกินได้ไหมยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะเอากันเต็มที่เลยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากกินผลไม้ป่าผลไม้โบราณก็จัดไปนะฮะก็คือหมากยางนั่นเอง ชนิดที่5นะครับก็คือหมากผีพวนโอ้โหจะบอกว่าหมากผีพวนเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นนะมันมีสีแดงนะลูกสีแดงๆ เป็นลูกลียาวนะแล้วก็เมล็ดเนี่ยก็เวลาผ่าออกมาก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ด เหมือนลูกอะไรก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็ผมเคยเห็นลูกที่เป็นสีเหลืองด้วยนะลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะเหมือนไม่เหมือนใครรู้พิมพ์บอกมาหน่อยว่าไอ้หมากผีพวนสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยคือมันแตกต่างกันไหมหรือว่ามันเป็นชนิดเดียวกันแต่ว่าคนละสีรสชาตินะบางคนก็บอกหวานอย่างสีแดงจะบอกว่าผมซื้อไปปลูกประมาณน่าจะ5 ถึง 7 ปีจำปีไม่ได้ก็คือซื้อต้นพันธุ์จากงานต้นไม้ที่จังหวัดชลบุรีนะเป็นงานหน้าศาลแล้วก็ไปปลูกที่บ้านทิ้งไว้2ต้นนะก็ยังไม่เคยได้กินเลยแต่ออกดอกออกลูกแล้วแต่หลานผมที่อยู่บ้านนะครับก็คือเขาไปเรียกว่าอะไรเป็นรดน้ำไปอะไรเขาไปเห็นในลูกสีแดงเนี่ยแล้วก็มันสุกแล้วแล้วเขาลองกินเขาบอกมันหวานหอมอร่อยดีแต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยกินเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาไปเห็นโพสต์เห็นคลิป ในกลุ่มผลไม้แปลกผลไม้โบราณเนี่ย ไปสั่งเขาเลยมันก็ไม่ค่อยทันเขาสักทีหนึ่ง <laughs> นะ ใครรู้สีแดงกับสีเหลืองมันแตกต่างกันยังไงระหว่างหมากผีพวนแล้วก็ที่อื่นเนี่ยเขาเรียกชื่อว่าอะไรกันบ้างนะแล้วก็อยู่จังหวัดอะไร ก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าเฮ้ยผมอยู่จังหวัดนี้หมากผีพวนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยต้นมันเป็นแบบ มันเป็นต้นไม้ขนาดกลางว่ามันผมมองแล้วกิ่งมันจะยาวๆเหมือนเป็นเครือที่ผมปลูกไว้ที่บ้านนะยังไงใครมีข้อมูลก็ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้ข้อมูลก็จะได้รับรู้รับฟังไปด้วยกันนะครับ ต่อไปชนิดที่6นะครับเพื่อนๆก็คือหมากค้อ แล้วก็สแลชมหาดผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะเพื่อนๆคือดูข้อมูลแล้วว่าข้อมูลก็มีค่อนข้างน้อยเหมือนกันแต่สนใจไอ้ ลูกมะหาดเนี่ยผมว่ามันแปลกดีโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะผลไม้ที่ ดูแล้วน่าจะหอมนะเขาบอกว่าหอมแล้วก็รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมหน้าตามันก็แปลกมากนะ ใครอยู่จังหวัดอะไรเหมือนเดิมนะครับพิมพ์เม้นลงมาบอกหน่อยว่าเอ้ยจังหวัดเนี้ยมีลูกมะหาดนะตอนเนี้ยมีให้สั่งให้ชิมกันไหมอะไรเงี้ยลองพิมพ์มาบอกมาเม้นกันหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วก็มันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่หรือขนาดกลางแต่เท่าที่เห็นในคลิปเนี่ยมันเหมือนขนาดกลางไปถึงใหญ่นะแล้วก็ลูกเนี่ยค่อนข้างดกแล้วก็แปลกมากๆเลยนะรสชาตินะก็อย่างที่บอกไป เปรี้ยวตัดหวานส่วนใหญ่ผลไม้ป่าเนี่ยก็คือ มันจะเป็นเปรี้ยวตัดหวานนะอาจจะเป็น30 70นะแล้วก็หรือ50 50อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หมากค้อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคนละอันกันหรือเปล่าก็สำหรับอันที่6เนี่ยสแลชไว้ด้วยกันก็แล้วกันเนาะระหว่างหมากค้อแล้วก็มหาดว่าเฮ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้หลายๆคนนะครับมาแชร์ข้อมูลกันนะฮะเพื่อนๆว่ารสชาติหมากค้อนะฮะแล้วก็ มหาดเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมถูกใจไหมอยู่จังหวัดอะไรแล้วก็ถูกใจในรสชาติของมันหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นผลไม้ป่าผมคิดว่ามันน่าจะใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยแหละเนาะ ต่อมาชนิดที่7นะครับเพื่อนๆนะชนิดที่7ก็คือลูกพีชนั่นเอง ลูกพีชเป็นผลไม้ทางภาคเหนือนะครับเป็นผลไม้ดอยหลายๆท่านเนี่ยอาจยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีลูกพีชของไทยมีขายและมีจำหน่ายอยู่ใครที่สนใจก็แนะนำเลยนะครับ ผลไม้แปลกผลไม้โบราณหรือว่าพิมพ์คำว่าลูกพีชกดไปที่กลุ่มก็จะเห็นเหมือนกันเป็นผลไม้ทางภาคเหนือจุดเด่นของลูกพีชก็คือความหอมนั่นเองผมเคยสั่งมาแล้วนะก็คือ เป็นลูกสีเหลืองแล้วก็มีแต้มแดงแต้มชมพูนะครับก็คือค่อนข้างสวยแล้วก็หอมรสชาติเนี่ยเปรี้ยวหวานนะครับถ้าสุกมากก็ปอกเปลือกมามันก็จะเป็นเปรี้ยวอมหวานรสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะครับแล้วก็กลิ่นหอมมากๆลูกพีชหรือว่าลูกท้อนะฮะคือมันอร่อยจนเซียนบนสวรรค์เนี่ยก็คือ ต้องลงมาจากสวรรค์เพื่อมากินลูกพีชตำนานเขาว่าจะประมาณนั้นนะจุดเด่นนะครับก็คือสายดองเหล้าเนี่ยเขาก็จะมาดองลูกพีชกันเพราะว่ารสชาติมันค่อนข้างดีนะครับในการดองเหล้านั่นเองนะครับผลของเขามันจะมีสีเขียวแล้วก็มาเหลืองแล้วก็มีแต้มแดงใช่ไหมบางสายพันธุ์ก็จะเป็นสีเหลืองเพียวเลยก็คือจะเป็นสายพันธุ์เจดส่วนไอ้ที่เป็นน้ำแต้มผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะก็คือจำไม่ได้เคยสั่งมาแล้วนะครับก็คือรสชาติค่อนข้างดีแล้วก็ถูกใจเลยช่วงนี้เขาก็ยังมีจำหน่ายมีขายกันอยู่นะครับก็ไปที่กลุ่มนะครับลูกพีชพิมพ์ไปตรงๆตัวเลยแล้วกันนะครับก็มีจำหน่ายกันอยู่ก็ลองไปสั่งมาได้เพราะว่ามันจะใช้เวลาแค่ประมาณ1เดือนในการติดผลนะครับแล้วก็ขายหมดละ1ปีมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับพีชไทยใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะฮะอยู่จังหวัดอะไรแล้วก็ลองชิมแล้วสายพันธุ์ไหนรสชาติอร่อยแล้วก็ เอาไปทำอะไรได้บ้างก็ลองมาแชร์กันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับเพื่อนๆมาถึงผลไม้ชนิดที่ 8 กันแล้วนะครับเพื่อนๆถ้ามีลูกพีชแล้วจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือลูกบ๊วยนั่นเองนะบ๊วยนะครับมีทั้งบ๊วยแก้มแดงแล้วก็บ๊วยธรรมดาจุดเด่นของเขานะครับคือมันเป็นผลไม้ที่กินสดไม่ได้นะครับก็คือมันจะมีสารเทนนินค่อนข้างเยอะกินเยอะๆเนี่ยมันจะอาจจะเป็นอันตรายได้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาไปเชื่อมเอาไปดองนะแล้วก็เมนหลักบ๊วยเลยจะบอกว่า ดองเหล้าคือ the best ที่สุดนะก็หลายคนบอกมาโดยส่วนตัวของผมแล้วจะบอกว่าชื่นชอบบ๊วยดองเหล้าเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเคยไปซื้อกินนะในห้างเนาะราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆขนาด 500 700 L เนี่ยก็หลายร้อยอยู่ก็เลยดองกินเองซะเลยนะครับเพราะว่าความหอมความละมุนนะครับของบ๊วยดองเหล้าเนี่ยคือ the best อีกกรณีหนึ่งที่ชอบเลยก็คือบ๊วยเชื่อมนะคิดว่าน่าจะเป็นบ๊วยเชื่อมนะกลมๆเนี่ยผมก็ชอบกินนะอันนี้คือเป็นผลไม้ที่เฉพาะที่เฉพาะถิ่นมีเพื่อนๆท่านไหนนะครับเอาบ๊วยไปทำอะไรกินได้บ้างนะแล้วก็รสชาติเป็นยังไงถูกใจไหมนะครับก็ลองมาแชร์ข้อมูลกันนะสำหรับลูกบ๊วย มาถึงผลไม้ชนิดที่ 9 กันแล้วนะครับเพื่อนๆมีเป็นบางพื้นที่มีเป็นบางจังหวัดเท่านั้นนะครับนั่นก็คือลูกพรุนลูกพลับนะแล้วก็มีเป็นลูกผสมนะทั้งพลับทั้งพุนด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เชอร์รี่ดอย 3 อย่างนี้จะบอกว่ามันจะใกล้เคียงกันมากๆโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเคยทานเชอร์รี่ดอยนะครับจะบอกว่าเปรี้ยวอมหวานเอามากินกับพริกเกลือก็บอกเลยว่ารสชาติค่อนข้างดีสำหรับสายแบบซีดแซ่บๆอะไรประมาณนี้เนาะก็เชอร์รี่ดอยนะแล้วก็ลูกพรุนเนี่ยก็กินตอนสุกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอร่อยเป็นเปรี้ยวตัดหวานเหมือนกันถ้าสุกจะจัดก็หวานนำเปรี้ยวนะเพื่อนๆ กินกับพริกเกลือก็ได้กินสดก็ได้เอามาดองเหล้าก็ได้นะทั้ง2อย่างที่พูดมาเนี่ยดองเหล้าได้เหมือนกันนะใครเคยกินแบบไหนเอาไปทำอะไรได้บ้างก็ลองมาเม้นกันเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของลูกพลัมนะก็จะบอกว่ามีทั้งลูกพลัมปกติแล้วก็ลูกพลัมป่านะเมนหลักๆแล้วก็กินสดกินกับพริกเกลือเหมือนกันแล้วก็เมนหลักๆเลยถ้าเป็นพลัมป่าเนี่ยเขาก็นิยมเอามาดองเหล้ากันนะครับลูกดิบก็จะเป็นสีเขียวสุกมาก็จะเป็นสีเหลืองบางสายพันธุ์เป็นพลัมป่ามันก็จะเป็นสีเหลืองเลยชนิดนี้รู้สึกว่าดองเหล้าจะให้ the best นะหลายๆคนบอกว่าดองเหล้าดีมากนะครับสำหรับพลัมป่าสีเหลืองใครเคยดองหรือว่าเคยเอามาทำอะไรได้บ้างก็ลองช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเขาสนใจเนี่ยเขาสั่งซื้อมาเขาก็จะได้คิดเมนูออกว่าจะไปทำอะไรกินดีนะก็ช่วยๆกันนะครับต่อมาก็คือผลไม้ชนิดที่ 10นะครับนั่นก็คือมะม่วงไข่โบราณผมบังเอิญไปเห็นในแอป TT นะครับแล้วก็ในแอป FB นะครับเพื่อนๆผมมองว่าเฮ้ยผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยอ่ะผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ มันเป็นมะม่วงนะครับอยู่เมนหลักๆหรือว่าต้นกำเนิดของเขาว่ามันอยู่ทางภาคอะไรเพราะว่ามะม่วงเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามันสามารถ ปลูกได้ทั่วประเทศเนาะสำหรับมะม่วงไข่โบราณเนี่ยเฮ้ยผมมองมันหน้าตามันน่ารักนะหน้าตาน่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยปอกเปลือกนะผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ผมรู้ว่ามันน่ารักรสชาติบอกไม่ถูกไม่เคยกินนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครผ่านไปผ่านมามีต้นมะม่วงไข่โบราณปลูกไว้เนี่ยเม้นมาบอกกันหน่อยว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ พี่ที่มาเม้นบอกก็อยู่จังหวัดอะไร ยังมีเยอะอยู่ไหมนะครับแล้วก็มันสามารถเอาไปทำเขาเรียกว่าเมนูเด็ดๆอะไรได้บ้างนอกจากทานสด แล้วก็มันกินดิบได้ไหมอร่อยหรือเปล่านะก็ช่วยกันเม้นลงมาด้านล่างหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับมะม่วงไข่โบราณ ครบ 10 ชนิดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับผลไม้ป่าผลไม้หายากผลไม้ใกล้สูญพันธุ์ผลไม้ที่มีเฉพาะถิ่นเฉพาะที่ใครปลูกต้นอะไรไว้ก็อย่าลืมมาแชร์มาเม้นกันด้วยนะครับเพื่อนๆตามสไตล์ผมเลยนะครับเมื่อครบ 10 แล้วก็จะมีแถมอีกหนึ่งตลอดนะอันนี้คือข้องใจแล้วก็สงสัยมากมันก็คือผลไม้ หมากพาก ใช่ครับฟังไม่ผิดผลไม้หมากพาก <laughs> เป็นผลไม้ทางภาคอีสานนะผมไปเห็นมาจากแอปทีหมากพากเนี่ยคือข้อมูลมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพื่อนๆหาไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นที่ผมไปเห็นมาผมก็เลยอยากรู้ว่าเพื่อนๆผมหรือว่า FC ผมเนี่ย ใครเคยกินรสชาติมันเป็นอย่างไรอยู่จังหวัดไหนมีเยอะหรือเปล่าแล้วมันน่าเก็บสะสมเอามาเพาะสายพันธุ์อนุรักษ์ไว้ไหมเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบสะสมพันธุ์ไม้โบราณพันธุ์ไม้หายากของไทยเอาไปปลูกไว้ที่สวนนั่นแหละเพื่อเก็บสะสมสายพันธุ์เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับได้ชิมในอนาคตนั่นเองในส่วนของคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับก็มีผลไม้แปลกผลไม้หายากผลไม้โบราณผลไม้ที่คิดว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักก็พิมพ์บอกพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อ่านแนะนำผมว่าเฮ้ยพี่ไก่น้องไก่เพื่อนไก่นะครับเนี่ยผมมีผลไม้สายพันธุ์หายากตัวนี้เป็นผลไม้โบราณของไทยแนะนำเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเอาไปปลูกในสวนนะรับรองว่าโอเคใช้ได้อร่อยอะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆผมชอบปลูกแล้วก็สะสมสายพันธุ์ไม้ของไทยประมาณนี้นะครับอยากจะปลูกไว้เก็บให้ลูกให้หลานนะครับเอาไว้ในอนาคตให้เขาได้ลิ้มรสแล้วก็ได้ลองชิมผลไม้ของไทยโบราณโบราณนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ